สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะพาพี่น้องมากิน นี่ครับ ผัดผักบุ้งไผ่แรงไผ่แหลง แล้วก็แกงจืดมาเป็น เอ่อแรก
ถ้วยใหญ่
มาเป็นถ้วยใหญ่เลยครับ พี่น้องถ้วยยักษ์เลยครับ
ถ้วยยักษ์
ก็กินกับข้าวสวยร้อนๆครับ พี่น้อง อากาศอากาศดีครับวันนี้หลังฝนตกครับ อากาศเย็นเย็นแล้วก็กินแกงจืดร้อนร้อนครับ พี่น้อง ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ไม่สูงค่ะมาค่ะพี่น้องกินข้าวเจ้าเหมือนค่ะ กินผักกำจ้อนโคแล้วก็ ต้มผักหลายๆเมี่ยวค่ะเนาะ มาค่ะกินเจ้าเหมือนค่ะกุ๊กก็ค่ะ มามาครับพี่น้องกินด้วยกันครับ ลองลอง ดูสิครับว่า จะอร่อยขนาดไหนครับ
มีทุกอย่างเลยนะคะต้มจืดก็มีแครอทมี ผักกาดขาวกะหล่ำปี
ต้มจืดเขาใส่ได้อย่าง
วุ้นเส้น เต้าหู้ดอดแล้วก็มีหมูสับ มีลูกชิ้นนิดนึงค่ะ มีต้นหอมผักชีด้วยนะคะ
มีอะไรก็กินกินไปก่อนครับพี่น้อง ผักบุ้งก็เก็บมาจาก
เพิ่มความ
ในสวนข้างบ้านนี่ครับ
พอดีว่าไม่ได้ไปไทยให้ดูเนาะตอนตอนเก็บ
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ตอนเก็บผักบุ้งเพราะว่า
ผักบุ้งเพราะเพราะว่า
เขายังไม่
ตอนนี้มันยังไม่ค่อยสวยครับ เพราะว่าเขายังไม่มาตัดครับพี่น้อง หลังที่เขาตัด เสร็จแล้วถ้ามันขึ้นใหม่เร็วๆกลับเมืองมนค่อยไปไต่ไถ่ให้รู้นะครับ มาครับกินด้วยกันครับ แกงจืดสุดยอดมากเลยครับ
มีหมูด้วยนะคะ หมูที่ติดกระดูกหมูพอดีต้มน้ำซุปให้ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวให้ลูกเจ้านาย ก็เลยตักน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวลงไปนิดนึงเพิ่มความเข้มข้นค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ
ผักบุ้งก็สุดยอดเลยครับ
ตักเยอะๆเลยคุณแม่บอกว่าชอบกินมาก ผัดผักบุ้งผัดร้อนๆเลยนะคะ
เอาแบบนั้นเลย กินกันสองคนไม่มีโควิดนะ <laughs> นะคะพี่น้อง ไม่ได้ไปไหนครับ
อืม กับข้าวร้อนข้าวก็ร้อน ต้องค่อยๆกินนะคะ ลูกชิ้นโยโย่จ้า
อร่อยมากครับ พี่น้องคนไหนที่ยังไม่ได้ทานข้าว มาทานด้วยกันครับ
นี่เลยค่ะวุ้นเส้นโยโย่จ้า อร่อยจริงๆ ร้อนมากเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่แรงเขาเวลา ถ่ายคลิปก็ถ่ายแบบสดๆไม่ไม่ตัดต่อก็ไม่เปลี่ยนครับพี่น้อง ถ่ายแบบไหนก็ลงแบบนั้นเลยครับธรรมชาติเลยครับ เวลาแรงเขาพูด ในคลิป พูดแบบว่าเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
บางครั้งก็ไม่ชัด
เรื่องเด็กหรือเรื่องอะไร เล่าให้พี่น้องฟัง แรงเขาก็แค่เล่าว่าชีวิตของ ของน้องมนกับแรงเนาะ ว่าเคยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ ไปว่าใครหรือไม่ได้หมายถึงใครครับ
ไม่
บางทีเวลาพูดก็ไม่ทันได้คิดครับ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็พูดเล่าไปเรื่องสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับ สุดยอดจริงๆครับ
ตักเยอะๆเลยแกงจืด
<laughs> หวานมากเลย
ต้องกินร้อนๆถ้ามันเย็นแล้วมันไม่อร่อยนะคะแกงจืด ซดน้ำร้อนๆ บางทีแบบ เวลาเราทำกับข้าวอะไรอย่างนี้บางอย่างเราก็อยากถ่ายให้พี่น้องดูนะคะว่าเราใส่อะไรบ้าง แต่บางที ถ้าเราทำแล้วก็ถ่ายแล้วก็มากินอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ เพราะเราตัดต่อไม่เป็น ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวถ่าย <laughs> เนาะ ที่ทำ YouTube ใช้โทรศัพท์แค่เครื่องเดียวนะคะโทรศัพท์ก็ไม่ใช่
ใช่
แบบแพงด้วย ก็ใส่สดๆแบบธรรมชาตินะคะ
ไม่ว่าก็จะ
เราสองคนก็
อยู่ที่อยู่ที่เรานะคะพี่น้อง
อยู่บ้าน
เนาะเราจะซื้อเราจะใช้ของแพงหรือของถูก ถ้าเราซื้อของแพงถ้าเราไม่รักษามันดีมันเดี๋ยวมันก็เสียเดียวเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าซื้อของแพงแล้วทำยังไงก็ มันไม่เสียมันไม่ใช่นะครับพี่น้อง ถ้าเราซื้อของไม่แพงก็ ประหยัด จะได้แบ่งไว้ซื้ออย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ คนคนไม่รวยนะครับ <laughs> คนไม่รวยแบบแรงอาจจะถึงคิดแบบนี้ครับแต่ถ้าเป็นคนรวยก็ไม่คิดหรอกครับ ว่าต้องแบ่งซื้ออย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ตาม ก็มีกินมีใช้อะไรอย่างเงี้ยครับพอกินพอใช้ไม่ได้รวยมากอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง แต่ก็มีความสุขนะครับพี่น้อง ให้กำลังใจตัวเองครับมีความสุขครับมีไม่ต้องไม่ไม่รวยก็มีความสุขครับ เงินทองเป็นของนอกกายนะครับพี่น้อง
ถ้าพูดก็แย่งกันพูดเมื่อกี้งดจะพูดอะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว กินได้กินต้มจืดเล่น
กับข้าวสุดยอดครับ
เอาจานเข้ามาใกล้ๆ
อ่ะ
เอาอีกคำสุดท้ายแล้วค่ะ ร้อน
ฝนยังตกไฟๆอยู่เลยนะ แต่มันก็ยังร้อนอยู่นะ
กับข้าวร้อน ข้าวก็ร้อน ร้อนจากข้างในนะคะ ไม่ได้ร้อนอากาศข้างนอก
ตอนนี้ร้อนหมดเลย ข้างนอกข้างใน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ